ชมรีวิว ประกอบ ชุดไฟ F117 กันนะครับ สิ่งที่ควรมีนะครับก็จะ ประมาณนี้ก็ อันดับแรกก็ต้องมีตัวลำก่อนนะครับ คือชุดไฟ อันนี้เป็น speed อันนี้มอเตอร์ครับ ผมใช้เป็นมอเตอร์เลคคอน 3,000 kV นะครับ ใบ63 speed ไม่แน่ใจว่าของอะไรลืม น่าจะ 60 แอมป์ receive จะเป็นของสเปกตรัมนะครับ servo ครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก อันนี้เป็นชุดไฟมือสองนะครับ ครับที่สำคัญครับปืนกาว ต้องมี ปืนยิงกาว โอเคครับเรามาเริ่มประกอบกันเลย อันนี้เป็นการประกอบ เฉพาะตัวนะครับส่วนตัว ส่วนใครจะประกอบแบบไหนก็ว่ากันไปแล้วแต่ ถนัดใครถนัดมันครับ เอาแบบง่ายๆครับ วิธีการติดตั้งมอเตอร์นะครับ ไม่ได้แก้ torque แก้อะไรหรอกผมก็จะติดตั้งตรงๆมาเลยครับเล็งจุดศูนย์กลางไว้ ให้มันอยู่จุดศูนย์กลางมากที่สุดส่วนเรื่องความดัง ก็ขึ้นอยู่กับการติดตั้งมอเตอร์เหมือนกันครับ เอาให้หลังใบมันใกล้ กับ ตัวลำมากที่สุดมันก็จะดัง แรงนะครับ ถ้ามอเตอร์ติดตั้งอยู่ไกลก็ความดังก็จะลดลง นี่ครับก็จะประมาณนี้ ก็คือความดังนะครับขึ้นอยู่กับการติดตั้งมอเตอร์ ระยะของใบ ให้ชิด ตัวลำคือให้ชิดฝั่งทางนี้ ยิ่งชิดยิ่งดังครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้ง servo ครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกติดตั้งตรงไหนนะครับ ส่วนของผม จะเน้นติดตั้งให้มัน ชิดด้านในนะครับ จะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น mix นะครับ ใช้ servo แค่2ตัว mix ร่วม ศัพท์ช่าง เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมเรียก mix ร่วม ก็คือ aileron กับ elevator ใช้ร่วมกัน เล็งไว้แล้วครับ ส่วนใครจะประกอบ มือใหม่ไม่เคยประกอบก็หาปากกาขีดติ๊กๆไว้ก่อน สมมติเราจะติดตั้งตรงนี้เราก็ขีดตรงนี้ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ แล้วเราจะได้ยิงกาว แต่ผมไม่เอาอ่ะผมรีบ ผมเอาแบบลวกๆ <laughs> กาวร้อนยังก็ไม่รู้เนี่ย ได้ที่แล้ว ผมก็จะยิงกาวแหละผมก็จะเอาบริเวณนี้แหละ ของผมก็จะติดตั้งอยู่ประมาณนี้ ให้มันขนานกับไอ้ตัวเนี้ย จะได้ดูไม่เกะกะ ดูเรียบร้อยหน่อย ถ้ากลัวไม่แน่นก็ยิงเข้าไปอีกครับ รอบๆเนี่ย เดิมทีจะใช้ กาวสีขาวนะครับ แต่พอดีหมด ก็เลย ใช้สีดำไปก่อน อาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อย แต่มันขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไม่มีคนเห็นแล้วครับ <laughs> เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ ทำสวยทำเรียบร้อยแค่ไหนก็ ตกเหมือนเดิมครับ โอเค ข้างนี้เสร็จแล้ว หาความสม่ำเสมอไม่มีนะครับ กะกะเดาๆเอา เรียบร้อยครับ สองด้าน ก็จะประมาณนี้ ส่วน receive กับ speed speed ส่วนใหญ่ผมจะ ติดไว้ด้าน ขวาของตัวลำนะครับ ก็นี่ ด้านขวาของตัวลำก็จะประมาณนี้ ผมก็จะติดไว้ด้านนี้ ด้านขวาของตัวลำ ส่วนใครจะติดด้านไหนก็ แล้วแต่นะครับ ไม่ว่ากัน แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบ เอาไวครับ ใช้ปืนกาวอย่างเดียว ไม่มีกาวสองหน้า เน้นไว สายนี่เราก็จะ ใช้สับปะรดแปะ ติดตั้ง receive ก่อนครับ ดึงดูก่อนนะครับว่าสาย servo มันมาถึง receive เราหรือเปล่าสองข้างก่อนที่จะติด receive ถ้าสายยาวๆก็หมดห่วง ตรงไหนก็ได้ ผมก็จะติดไปตรงนี้แหละ ใกล้ๆ ตอนนี้ก็จะมา ติด กาวสับปะรดก่อนครับ ใครชอบสวยก็ ค่อยๆทำนะครับ ดูก่อนว่าทำยังไงมันจะสวย แล้วก็ได้อย่างใจเราชอบ แต่ของผม ไม่เน้นสวยครับ เพราะมันเป็นเครื่องบินอายุสั้น เผลอๆจะตกตั้งแต่ตอน first flight เลยนะครับ มันเป็นเครื่องบินอายุสั้นพวกนี้ เรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อยชุดไฟ ตอนนี้เราก็ สายรัดเหลือสายรัด สายรัดแบตก็จะมี ร่องไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แหย่เข้าไปได้เลย แต่ของแล้วแต่ค่ายใครค่ายมันนะครับ บางค่ายก็จะไม่มี อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ายผมนะครับ <laughs> ผมเลิกทำแล้วขี้เกียจทำ ซื้อเขาเล่นดีกว่า ตอนนี้ก็จะเป็นของ พี่น้อยนะครับ น้อยตะกรุดอาซี ร้านอยู่ สระบุรีครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลอง อุ้ยลืมใส่ฮอนครับ เดี๋ยวใส่ฮอนก่อน ฮอนนี่นะไม่ใช่ฮอนอมนะครับ เวลาเพื่อนๆไปประกอบรูมันจะเล็กนะครับมันจะเข้าไม่ได้ มันจะเข้ากับลวดคันชักไม่ได้ เพื่อนๆก็ต้องคว้านหน่อย หาอะไรแหลมๆคว้าน เพื่อที่จะให้มันเข้ากับรู ของไอ้นี่ ลวดคันชัก อย่าให้หลวมมากแล้วก็อย่าให้ฟิตมากครับ โอเค บอกก่อนนะครับผมเดาๆเอานะผมไม่ได้วัดได้นะ มีดปลายแหลมๆมีดคัตเตอร์แทงเข้าไปก่อนเลย นี่ลองแหย่ดู ฟึบโอเค เพื่อความเหนียวครับ ก็จะยัด ยิงกาวเข้าไปก่อน มันจะได้ไม่หลวมไม่หลุดเวลาเราบิน ก็ยัดเข้าไป แล้วก็จะมีกิ๊บสวมด้านหลัง เวลาเพื่อนๆไปทำเพื่อนๆก็ วัดซ้ายขวาให้มันเสมอกันนิดนึงก็ได้ครับ แต่ผม เอาเลย <laughs> รีบ ต้องการความไว เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็มาลองกัน ว่า aileron กับ elevator มันทำงานถูกต้องไหม หาอะไรลองหน่อยครับกันใบตี พื้น CG ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน เพื่อนๆก็ลองไปหาเอากันว่า CG มันจะอยู่ตรงไหนของใครค่ายไหน ค่ายไหนเป็นค่ายไหนก็น่าจะมี CG มาให้อยู่แล้วครับ ถ้าเพื่อนๆสั่งจากร้านหรือสั่งจากค่าย คนที่ประกอบ แต่อันนี้ผมยังไม่เคยบินไม่ CG ไม่มีมาให้ <laughs> มีแต่ที่รัดแบต เดี๋ยวทดสอบก่อน โอเค เอ๊ะทำไมทำงานข้างเดียว ซ้าย aileron ด้านซ้ายจะยกนะครับ ขวา aileron ด้านขวาจะยก ถ้า up จะยกทั้งคู่ ถ้า down จะลงทั้งคู่ โอเคตามนั้น โอเคเสียงได้ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ลองไป ทำบินหรือ ซื้อเขาบินก็ลองประกอบบินกันดูครับง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับผม